อืม มา เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pe นะครับ Monemo Survival ไม่ต้องพูดเลยมากเราสร้างกันเลยดีกว่าปากเชะ เอ้ย นี่แมปขอเป็นชื่อ test test เอ่อ ไม่ใช่มันผิด นี่ test test world test world Mode Survival โอ้กำลังโหลดแมปนานชิบหายเลย เอาอย่างนี้ละกัน ถ้าท่านผู้ชมคนไหน เห็นดูใน YouTube แล้วกะว่ามันเกิดอาการสะดุดหรือว่าอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าดูเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดสี่ ใช้ เอ้ย ไม่รู้ดิแอป เอส ซี อาร์ เอส ซี อาร์ Pro นะครับ เป็นกระตุกเป็นแอปก็ขออภัยด้วยครับ เข้ามาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้โห สะดุด น่าเหลือเชื่อนะครับ เนี่ย ถ้าคุณมองกันแล้วเห็นหมอกนะครับ ก็จะเป็นเพราะว่า ผมกราฟิกมันบอกว่าดูนะ วิวเห็นตรงวิวไหมครับบอกว่าสุดให้มันกระตุกน้อยลงนะครับ ดูดิ ปะ เห็นไหมครับ มันจะสะดุดอย่างเนี้ยแหละ ก็ ต่อไปนะครับ ก็ โอ้โห เอายังไงดีแล้วเนี่ย ขุดไม้เลย แกะก็ แกะก็ไม่ต้องไปหาหรอก ค่อยหาก็ได้ มันไม่ได้หายากเลย สักหน่อย โอ้ แต่ผมว่านะ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวสัก ไม่กี่อาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวโรงเรียนมันก็จะเปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวผมก็จะชวนเพื่อนคนอื่นมาเล่นด้วยนะครับ เล่น Minecraft กันแล้วก็อัดคลิปไปด้วยให้มันมันๆไปเลยนะ ก็การใช้พวก Minecraft ก็โคตรลำบากเลยอะ มันก็ โอ้แกจะสะดุดผมอัดแบบว่าเต็มแม็กเลยอะ อัดหน้าจอบอกว่าคุณภาพก็อย่าอย่าให้บอกว่าให้พลาดหรือว่าค้างเลยเลยแล้วกันนะครับ ไอ้ channel ของผมอะ ใช่ คงอีกเดือนหน้าหรืออาทิตย์หน้าผมก็จะชวนเพื่อนทั้ง Minecraft แต่คงไม่ใช่แม้แต่ Minecraft อย่างเดียวหรอกครับ เพราะว่าอาจจะมีเกมอื่นด้วยอย่างเช่น เออ เกมอื่น ต้องเช่นเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อะไรตรงนี้แหละ หรือจะเป็นเกมออนไลน์อื่น Survival เออ เกมซอมบี้อย่างเงี้ย ผมจะมาออนไลน์กับเพื่อนให้ให้ทุกคนดูแล้วก็มันจุใจไปเลย เพราะกับความฮาตลกๆนะครับ โอเค มัน โอ้ ไม้ก็หาไม่ได้เท่าไหร่แล้วหรอฮะ อือฮะ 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 โอ้ ค้างบ่อยจุง ถ้าผมไม่อัดคลิปเนี่ย มันจะทำให้แบบขืดแม้แต่นิดว่า ถ้าผมอัดเนี่ย มันก็จะ มาถ่ายก็ได้นะคะ แล้วมันจะทำให้แบบว่า คนดูน่าเบื่อนะ คนดูน่าเบื่อ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำให้คนดูน่าเบื่ออย่างเดียว มัน มันจะ ลำบากนะสำหรับคนอัด เพราะว่าถ้าผมเอาอีกเครื่องนึงคือต้องมีสองเครื่องแล้วเอามาหนึ่งมาไอ้นั่นอะ ผมก็มีอยู่อีกสองเครื่องก็คือ เอส สี่ กับแท็บนะครับ ถ้าผมใช้ เอส สี่ เนี่ย เครื่องผมไม่รองรับอะ มันไม่รอง หนึ่งพัน พี อะไรเงี้ย ของผมมารองรับแค่แบบว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อะไรเงี้ยนะ โอ้ แกะนี่เรายังไม่ต้องหรอกมั้ง เพราะว่า แกะมันแบบว่ายังไม่โตเลย ยังไม่ถึงได้แค่ตัวเดียวมันก็ไม่ไม่จำเป็นละมั้ง เออ แต่ว่าไปแบบว่าไปแคสแบบว่าออนไลน์อย่างเงี้ยกับคนอื่นได้อะ เออบ่นนานละ เดี๋ยวก็ไม่ไม่ต้องเล่นกัน เอาไปนว่าเงียบก่อนแล้วกัน แล้วก็ขุดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็รวยต้นไม้นะ มือมันจะตกดินละ เป็นว่าสร้างสร้างชั่วคราวไปก่อนละกัน เอาเป็นว่าบ้านตรงหินเนี่ยแหละ อ่ะ เริ่มเลย อืม โอเค เริ่มจากที่ขุด โอเค ขุดบ้านเลย ขุดหิน กุมารตาแบบว่ามันผมเวลาอยู่ในที่มืดๆเวลาเวลา เออแอปเปิลอ่า คือผมเป็นอะไรไม่รู้เวลาผมขุดเหมืองไว้ที่มันมืดอะผมเวลาผมเดินผ่านอะไรมันชอบตาลายก็ใช่ปะ ตาลายแบบว่าผมว่าเห็น เห็นนั่นเนี่ยเห็นทางเดินผ่านเว็บเห็นทาน เนี่ยเนี่ยเดินผ่านตรงเนี้ยเห็นเหล็กเลยบอกว่าตามันลายเป็นในที่มืดอะ โอ้ยตอนนี้ก็ดึกแล้วอะเนี่ยก็จะง่วงนอนแล้วก็อยากนอนเหมือนกันอะอืม อืม เข้ามากงครอบ กดไว้สามซ่อง แรม อืม จอดินปิดแบบมืดมันเนี่ย มีถ่านไหมว่าตาลายเนี่ย มองเห็นถ่านบอกว่าไม่ลาย ครับ เอ่ออะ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  อะอะอะ สิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นก็คือว่า อยากให้ Minecraft มันไปถึงเวอร์ชันศูนย์จุดแบบว่าให้มันเร็วๆขึ้นนะตอนนี้ก็ยังเป็น เออศูนย์จุดเก้าจุดหนึ่งแบบของปลอมอะ เป็นมอดอะ อ้าว ได้ตะผิงมาแล้ว เราจะได้ทำท็อกกันได้ดี จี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 โอ้โห แม่ง ชิบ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  เจ็บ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  เราจะปิดแค่ด้านบน ไม่เอาปิดไม่หมดเลย กูมองอะไรไม่เห็นแล้ว เยี่ยม รอดแล้วเฟย มา เร็ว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  บอกว่าเป็นคนที่ชอบเกมแนวพวก Open อย่างเงี้ย จี ที เอ ก็ชอบมากเลย Minecraft ก็ ลองมาก็คือ Minecraft อะ Minecraft ได้คนเดียวมันก็เบื่อ ผมก็อยาก อยากแบบว่า เล่นกับคนอื่นบ้างอะ อืม อืม โอ้เยี่ยมมากเลย คือว่าการแคสของผมเนี่ยอ๋อ ตาลายเห็น redstone อืม ผมนึกไปเองหรือว่าแสงมันสะท้อน ผมก็ไม่รู้เลยเนี่ย ถ้าคุณไม่เห็นตอนที่ผมเห็นก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ในการ cast ของผมเนี่ยจะไม่เป็น part แต่แต่การ cast ของผมมันก็คือจะเป็น day แทน part แทนนะครับ ก็ก็น่าจะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ